สงมีรวมใจภักดีและประชาสยาม พร้อม รักมาเดียวยามจะเป็นเห็นง่ายก็ง่ายต่อการ ความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จะเข้ารายที่อันตรายก็จะขัดขวาง ประเทศก่อสร้างตะเวทีคุณพระกรุณา ความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี และล้ำเลิศเทิดทูนชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ วัฒนาปรากฏเกียรติคุ้มเกื้อกระเดื่องแผ่นดิน ความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ต่อไปจะเป็นพิธีโยนหมวกนะครับให้ลูกเสือยุวกาชาดถอดหมวกออกนะครับคุณครู จะส่งสัญญาณร้องชัยโยสามครั้งนะครับครั้งที่สามให้โยนหมวกขึ้นท้องฟ้าหมวกของใครขึ้นสูงที่สุดแสดงว่าเราเป็นนักเรียนและบุคคลที่จบการเรียน ในภาคเรียน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับต่อไป ขอให้กองลูกเสือยุวกาชาดโรงเรียนศิริรักษ์วิทยาจงเจริญรุ่งเรืองสืบไป ใช่ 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 เชิญท่านผู้กำกับเรียกแถวครับ